เผยข้อมูล realme Neo 7 SE ใช้ชิป Dimensity 8400-Max ทำคะแนน AnTuTu ได้กว่า 1.88 ล้านคะแนน ทาง realme ได้เผยคะแนน AnTuTu ของ realme Neo 7 SE สมาร์ทโฟนตัวกลางรุ่นใหม่ ที่จะใช้ชิป MediaTek ตัวรองท็อปอย่าง Dimensity 8400-Max ด้วยครับ โดยทำคะแนนได้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับสำหรับ Neo 7 SE ยืนยันได้คะแนน AnTuTu ถึง 1,884,673 คะแนนทำให้เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรงที่สุดในราคาระดับเดียวกันครับ ทางนี้ชิป Dimensity 8400 Max ถือว่ามีความแรงมาก ๆ ด้วยการใช้ 8 core ความเร็ว clock สูงสุด 3.25 GHz ส่วนสเปคต่างๆของ Neo 7 SE ที่ยืนยันออกมาแล้ว ก็จะได้ความสว่างของหน้าจอสูงสุดถึง 6,000 nit พร้อมการถนอมสายตาที่ปราศจากการสั่นไหว เพื่อประสบการณ์การรับชมที่สบายตามากขึ้น ทั้งยังมีระบบระบายความร้อนขั้นสูงที่ประกอบด้วยชั้นเดียว 7.7K ส่วนสีของบอดี้ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ สีดำ สีเงิน และสีน้ำเงินครับ